สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวในพระคัมภีร์กันนะครับ กับหนังสือเล่มหนึ่งที่ต้องบอกว่าทั้งดุเดือดและน่าขบคิดมากๆ นั่นก็คือพระคัมภีร์โยชูวาครับ เป็นเรื่องราวโบราณเกี่ยวกับดินแดน การต่อสู้ และที่สำคัญที่สุดคือการเลือก โอเคครับ ก่อนที่เราจะกระโจนเข้าไปในเรื่องของโยชัวเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากพันธสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับอับราฮัมเลย ว่าจะให้ครอบครัวและดินแดนแก่เขา แต่แล้วลูกหลานของเขากลับกลายเป็นทาสในอียิปต์ซะงั้น จนกระทั่งพระเจ้าส่งโมเสสมาช่วยพากลับออกมาครับ เราก็ทำพันธสัญญากันอีกครั้ง แต่ก็นั่นแหละครับ พวกเขาก็ต้องร่อนเร่อยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปีเต็มๆ จนในที่สุดก็มาถึงริมแม่น้ำจอร์แดน ปากทางเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาพอดี และตรงนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ พอโมเสสจากไปแล้ว ก็ถึงเวลาของบทใหม่ การเริ่มต้นครั้งใหม่ กับผู้นำคนใหม่ ที่ชื่อว่าโยชูวา เขาคนนี้แหละครับที่จะต้องมารับไม้ต่อนำพาชาวอิสราเอลทั้งหมดก้าวเข้าไปในอนาคตของพวกเขา สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในช่วงแรกของหนังสือเล่มนี้ก็คือ ผู้เขียนเนี่ยพยายามจะบอกเราเป็นในๆเลยว่าโยชูวาคือโมเสสคนใหม่ ลองดูสิครับ ทั้งคู่เรียกให้คนเชื่อฟังธรรมบัญญัติเหมือนกัน ส่งคนไปสอดแนมในดินแดนเหมือนกัน และที่พีคที่สุดก็คือโมเสสเคยแยกทะเลแดงใช่ไหมครับ โยชูวาก็แยกแม่น้ำจอร์แดนเหมือนกัน มันคือการตอกย้ำให้เห็นภาพชัด ๆ เลยว่า การทรงนำของพระเจ้าเนี่ยยังคงอยู่กับพวกเขาไม่ได้หายไปไหนพร้อมกับโมเสส แต่พอข้ามแม่น้ำมาได้แล้วเนี่ย พวกเขายังไม่ได้บุกต่อนะครับ เปล่าเลย พวกเขาหยุดก่อน เพื่อทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นคือการหันกลับไปมองรากเหง้าของตัวเองครับ พวกเขารื้อฟื้นพันธสัญญากับพระเจ้าขึ้นมาใหม่ คนรุ่นใหม่ก็ได้เข้าสุนัตแล้วก็เฉลิมฉลองเทศกาลปัสกาเป็นครั้งแรกบนแผ่นดินผืนใหม่นี้เลย เหมือนการย้ำเตือนตัวเองว่าพวกเขาเป็นใคร แล้วมาที่นี่เพื่ออะไร แล้วก็มาถึงฉากที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยครับ อยู่ดีๆ โยชูวาก็ไปเจอกับนักรบลึกลับคนหนึ่งเข้า เขาก็เลยถามตรงๆเลยนะว่า นี่ท่านอยู่ฝ่ายเราหรือฝ่ายศัตรูคำตอบที่ได้กลับมาเนี่ยมันเปลี่ยนมุมมองของเรื่องราวทั้งหมดไปเลยครับ นักรบคนนั้นตอบว่าไม่ใช่ทั้งสองฝ่าย แต่เรามาในฐานะผู้บัญชาการกองทัพของพระยาเวห์โอ้โห มันชัดเจนเลยว่าคำถามที่แท้จริงไม่ใช่พระเจ้าอยู่ข้างเราหรือเปล่า แต่เป็นเราเนี่ยอยู่ข้างพระเจ้าหรือเปล่า สงครามนี้ไม่ใช่ของอิสราเอล แต่เป็นของพระเจ้าต่างหาก เอาละครับ พอได้หลักการสำคัญแล้ว ทีนี้การทัพก็เริ่มต้นขึ้นจริง ๆ ครับ ซึ่งมันเปิดฉากมาด้วย 2 เรื่องราวที่อยู่ติดกันเลย และ 2 เรื่องนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนบทเรียนสำคัญให้กับเรื่องราวทั้งหมดที่ตามมา เรื่องแรกคือการรบที่เมืองเยริโคครับ อันนี้เป็นอะไรที่แปลกมาก คือพระเจ้าไม่ได้สั่งให้พวกเขาสู้เลยนะครับ แต่สั่งให้ทำอะไรที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวกับการรบเลย นั่นคือให้เดินขบวนรอบเมืองเงียบๆ พร้อมกับหีบพันธสัญญาเป็นเวลา 7 วัน มันเหมือนเป็นการทดสอบความไว้วางใจล้วนๆเลย ไม่ใช่การทดสอบความแข็งแกร่งทางการทหาร ชัยชนะครั้งนี้มันต้องมาจากพระเจ้าเท่านั้น แล้วพอจบเรื่องเยริโคปุ๊บ เรื่องที่ตามมาติดๆเลยก็คือเมืองไอครับ ซึ่งผู้เขียนจงใจวางสองเรื่องนี้ไว้ข้างกัน เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นแบบชัดๆเลย ที่เยริโคเนี่ยทุกอย่างคือการเชื่อฟังและไว้วางใจพระเจ้าล้วนๆ ผลลัพธ์ก็คือชัยชนะที่มาจากสวรรค์ แต่ที่ไอมันตรงกันข้ามเลยครับ เกิดการไม่เชื่อฟัง การหลอกลวงขึ้นมาจากคนในอิสราเอลเอง ผลก็คือความพ่ายแพ้อย่างน่าอัปยศ บทเรียนมันชัดเจนมากครับ เชื่อฟังก็สำเร็จ ไม่เชื่อฟังก็ล้มเหลว และทำไมพวกเขาถึงแพ้ที่เมืองอายล่ะคำตอบมันน่าตกใจมากครับ เพราะมันเกิดจากคนคนเดียว ชายชื่ออาคารนี่แหละ เขาไปแอบขโมยของบางอย่างที่จริง ๆ แล้วต้องถวายให้พระเจ้าทั้งหมดจากการรบที่เยริโค มันแสดงให้เห็นบทเรียนที่หนักหน่วงมากๆว่าบาปของคนแค่คนเดียวเนี่ยสามารถนำหายนะมาสู่คนทั้งประเทศได้เลย ความสำเร็จของชนชาติขึ้นอยู่กับความสัตย์ซื่อของทุกคนจริง ๆ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราคงจะเลี่ยงประเด็นที่ยากที่สุดในหนังสือเล่มนี้ไปไม่ได้แล้วล่ะครับ ผมว่าหลายๆ คนที่อ่านเรื่องนี้ก็คงจะรู้สึกเหมือนกัน คือเรื่องของความรุนแรง และคำสั่งของพระเจ้าที่ให้ทำลายล้างชาวคานาอัน มันเป็นอะไรที่อ่านแล้วชวนให้ตั้งคำถามมากๆเลยครับ คำถามมันก็เลยเกิดขึ้นตรงๆเลยว่า นี่พระเจ้าสั่งให้มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จริง ๆ เหรอ มันเป็นคำถามที่ฟังแล้วก็รู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหมครับ แต่เราต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคำถามนี้และลองพิจารณาดูว่าเรื่องราวมันกำลังบอกอะไรเรากันแน่ ถ้าเราไปดูเหตุผลที่ตัวบทพระคัมภีร์ให้ไว้นะครับ เขาจะอธิบายว่าทำไมต้องเป็นชาวคานาอัน คือในมุมมองของผู้เขียนเนี่ย วัฒนธรรมของชาวคานาอันนั้นเสื่อมทรามทางศีลธรรมอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบูชายัญเด็ก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆ เป้าหมายที่พระคัมภีร์ระบุไว้ก็คือ นี่เป็นการพิพากษาการกระทำเหล่านั้น และเพื่อป้องกันไม่ให้อิสราเอลรับเอาธรรมเนียมแบบนี้มาใช้ คือคำสั่งที่ให้มาเนี่ยมันฟังดูเด็ดขาดมากเลยนะครับ อย่างเช่นในเฉลยธรรมบัญญัติที่บอกว่า ท่านจะต้องขับไล่พวกเขาออกไป ท่านจะต้องทำลายล้างพวกเขาให้สิ้นซาก อย่าแต่งงานกับพวกเขา ฟังดูเหมือนต้องกำจัดให้หมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะ ลองคิดดูดีๆนะครับ ถ้าทำลายล้างจนสิ้นซากไปแล้วจริง ๆ จะมีคำสั่งห้ามแต่งงานกับพวกเขาตามมาได้ยังไงล่ะ จริงไหม มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงไปตรงมาซ่อนอยู่ แล้วความไม่ตรงไปตรงมานี้ก็ยิ่งชัดขึ้นอีกครับ เวลาเราไปดูข้อความอื่นๆ อย่างในบทที่ 10 บอกว่าอิสราเอลไม่เหลือผู้รอดชีวิตเลยในเมืองเฮโบรน แต่พอไปอ่านบทที่ 15 อ้าว กลายเป็นว่ายังมีชาวคานาอันอาศัยอยู่ในเมืองเฮโบรนอยู่เลย นี่แหละครับ คือหลักฐานที่ชี้ว่าผู้เขียนกำลังใช้ภาษาแบบโวหารเกินจริง หรือไฮเพอร์โบลีซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆในการบันทึกเรื่องราวสงครามสมัยโบราณ คือเขาเน้นเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของชัยชนะ ไม่ได้กำลังทำสำมะโนประชากรว่าใครตายไปกี่คน ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันไม่ใช่การทำลายล้างแบบแมวเข่งนะครับ ในเรื่องเนี่ยมีตัวอย่างของชาวคานาอันที่ไม่ได้ถูกทำลายด้วย อย่างเช่น ราหับ หรือชาวเมืองกิเบโอน พวกเขาเหล่านี้เลือกที่จะหันมาหาพระเจ้าของอิสราเอล และพวกเขาก็รอดชีวิตนะครับ นี่แสดงให้เห็นเลยว่ามันมีทางเลือกอื่นนอกจากการต่อสู้และการทำลายล้างอยู่เสมอ ทีนี้พอสงครามใหญ่ๆจบลงแล้ว เรื่องราวก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับ เป็นบทสรุปของทั้งหมด ซึ่งก็คือการแบ่งดินแดนตามที่สัญญาไว้ และคำพูดสุดท้ายของโยชูวาก่อนที่เขาจะจากไป ต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าพอมาถึงช่วงนี้เนี่ยใครที่อ่านก็อาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อนิดหน่อยนะ เพราะมันเต็มไปด้วยรายชื่อยาวเหยียดเลยครับว่าเผ่าไหนได้ที่ดินตรงไหน พรมแดนอยู่ตรงไหนถึงตรงไหน เหมือนกำลังอ่านโฉนดที่ดินโบราณเลย แต่ถึงมันจะดูน่าเบื่อสำหรับเรานะครับสำหรับคนอิสราเอลในตอนนั้นเนี่ยรายชื่อพวกนี้สำคัญสุดๆไปเลย เพราะมันคือการทำให้คำสัญญาที่พระเจ้าเคยให้ไว้กับอับราฮัมบรรพบุรุษของพวกเขาเมื่อหลายร้อยปีก่อน กลายเป็นความจริงขึ้นมา มันคือหลักฐานที่จับต้องได้ว่า ในที่สุดพวกเขาก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว และในช่วงท้ายของชีวิตโยชูวาก็ได้กล่าวสุนทรพจน์อำลาครับ ซึ่งสรุปใจความสำคัญได้ 3 อย่างเลย 1 คือ เขาบอกให้ทุกคนจำไว้ว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อและเมตตาต่อพวกเขามาตลอด 2 คือ เขาขอให้ทุกคนยังคงภักดีต่อพันธสัญญาต่อไป อย่าหันไปหาพระของชาวคานาอันเด็ดขาด และ 3 อันนี้เป็นคำเตือนที่หนักแน่นมาก คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาไม่ภักดี พวกเขาก็จะถูกพิพากษาและถูกขับไล่ออกจากแผ่นดินนี้ไป และหนังสือโยชูวาก็จบลงแบบนี้แหละครับ จบลงด้วยคำถามปลายเปิดที่ทิ้งไว้ให้คิดว่า แล้วอิสราเอลจะเลือกอะไรกันแน่ พวกเขาจะยังคงสัตย์ซื่อต่อพันธสัญญาได้ไหม มันเป็นตอนจบที่ตั้งใจเว้นว่างเอาไว้ เพื่อปูทางไปสู่เรื่องราวในบทต่อไปของประวัติศาสตร์อิสราเอล และมันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้คิดตามไปด้วยว่า ในชีวิตของเราเอง เราจะเลือกอะไร